ครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลแคม หรือชาว YouTube นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกถึงเรื่องการสะสมเหรียญ10 บาทนะครับผม ก็คือผมสะสมอยู่หลายปีมากครับผมกว่าจะหาได้ แต่ก็ยังไม่ครบนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับผม ว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่ เราสะสมนะครับ เป็นของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม ก็จะมีตอนนี้นะครับ ตอนนี้331ยังไม่มี ปี32เรามีแล้วนะครับ เนี่ยครับ32 34 35ยังไม่มี36 36เรามีแล้ว37มี38ยังไม่มีนะครับ39 40 41 42 43 44อันนี้ยังไม่มีหายากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆหานะครับค่อยๆเก็บ แล้วก็45มีแล้ว46 47 48 49 50นะครับผม แล้วก็51 51จะมี2บล็อกนะครับก็คือ เศียรเล็กกับเศียรใหญ่นะครับผมซึ่งอีกบล็อกหนึ่งผมก็ มาไว้ตรงนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็คือ <coughs> เศียรเล็ก เป็นแบบนี้ครับ นี่คือเศียรเล็ก แล้วก็นี่คือ เศียรใหญ่ครับประมาณนี้ นะครับผม52เรามีแล้ว53ยังไม่มีก็ ติดอันดับยากอยู่เหมือนกันหายาก อันนี้54 5อ๋อไม่ใช่55นะครับ54โอเค5นี้56 57 58 59แล้วก็60นะครับผม ส่วนเหรียญปี2533ก็ หายากนะครับผมปี31นี่เจอแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ